ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมรับบทเป็นบอดี้การ์ดนะครับเดี๋ยวให้คุณหนูมาเดินมา
เออ
เหมือนมากเหมือนการแต่งตัวไม่ชัดกันเลยไม่คือ เมื่อบ่ายถามทำไมว่าวันนี้ใส่ชุดอะไรนึกว่า
ก็ถามก็จริงๆอ่ะไป
จะ
ก็ถามเช็คแล้วว่าจะใส่เสื้อนี้จริงๆหรอ
คือ ไม่ดี
ดี
มัน
ก็จะได้แบบ
ก็จะได้
พี่
แกมกว่าไปเลย
ก็จะทักว่าแบบกลัวพี่เสีย self ไงก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
อ๋อ พูดใหม่ดีกว่าไม่ได้เปลี่ยนครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีอีกรอบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มารอกันนานยังครับ นานแล้วเหรอกี่โมง เวอร์ค่ะเมื่อเช้ามาทำงานก่อนจะไม่เจอใครเลย 5:30อ๋อ อันนี้คือผมจะจำหน้าทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยววันที่6มิถุนายนนี้เนี่ย เรามี Sweet Tooth Good Dentist Final EP นะผมจะจำหน้าว่าแบบว่าใครไม่ได้มาบ้างนะ
ถ้าใครไม่มาจะทำยังไง
ใครไม่มา
อืม
ทำอะไรได้ด้วยเหรอ ก็ทำอะไรไม่ได้ป่ะ
เออ
อ่ะขายบัตรพูดขายบัตรกันเลยเดี๋ยวเราจะย้ำเรื่อยๆเพื่อให้ซึมเข้าไปซึมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ
มันจะไม่น่าซื้อตรงนี้แหละ
ว่าเรา hard sell ไปเลย
อ๋อโอเค
วันเสาร์นี้วันที่ 24 พฤษภาคมนี้นะครับเปิดขายบัตรแล้ว 10 โมงเช้าเอางี้วัดใจเลยผมจะหันหลังนะ ใครมาบ้างชูมือขึ้นหน่อย ผมเห็นในกระจกอยู่นะ
พี่มาทำไมไม่มีใครยกเลยว่ะ
จริงไหมเนี่ยไม่จริงที่ได้ยินเสียงลมแบบพุบพับพุบพับเลยนะอาจจะเยอะอยู่ต่อที่ตัวเอง
เหรอ อ่านับให้ทีนับให้ที
อ่ะใครไปบ้างยกมือขึ้นครับ อุ้ยโอ้โหลมแรงเลย มีหลังเคลื่อนเลย
เสียเลยเนี่ยเอา
อ้าวผิดคิว
อะไรครับผม
เฟลเลย เราโตมากับเด็กหลังห้อง โอเคดีเลย ค่อยชื่นใจขึ้นหน่อย อ่ะคุณมีอะไรจะพูดกับแฟนคลับไหม
อ่ะพี่พูดก่อนเลยครับ
ไม่ใช่พี่พูดก่อนกูพูดยังไม่หยุดเลย ไม่ใช่พี่พูดก่อนตั้งแต่ลงมาเนี่ยพี่พูดไม่หยุดเลย For inter fan go inter fan hand up
There's so many people here.
Yes home hello
Okay. Who have watched all the episode already?
เราลอง inter fan
Yeah. อะไรนะ
ลองเป็น inter fan แบบคำถามแบบที่พี่ถามนะแต่เป็นภาษาอังกฤษ
เมื่อกี้ถามว่าไงบ้างนะครับ
ถามว่าใครดูครบ8 EP แล้วบ้าง
ถามไปแล้ว
เอาเมื่อกี้เหรอ
ก็ฟังไม่ฟังเนี่ย
อ๋อลำโพงมันดัง
เนี่ยโหพี่มาบอกเขาจบไปเนี่ยผมไม่มีใครเชื่อนะ
ผมจบภาคไทยครับ
อ๋อ โอเคครับผมโอเค
ผมจบภาคไทย
โอเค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 
อะไรจบจริงแล้ว
จริง
สิงหาคมนี้
ครับ
ฝากไป ไปได้น่าจะไปได้นะวันที่แต่ว่ามันตรงกับคอนเสิร์ตเจมส์โฟร์เลย
อ่า
31 ธันวาเอ้ย31 สิงหา แต่ว่า
แล้ว
ก็
คุณจะจัดงานแยกป่ะ
ผมไม่รู้ผมยังไม่คุยกับอาจารย์เลยว่ามันจัดงานยังไงได้บ้างเดี๋ยวจะแจ้งเป็นขยักขยักไปนะฮะ
พาแม่จิ๋มมาเจอแม่เจม
แม่จิ๋ม ไม่ใช่จิ๋มหรอ จริงป่ะ
เออ
ไม่เคยเรียกแต่แม่อย่างเดียวเลย
โอเค ชื่อในวงการชื่อจิมมี่
จิมมี่
เวลาเข้ากรุงเทพอะครับ
จิมมี่
ชื่อมันก็ต้องนิดนึงนะอยู่อุดรชื่อจิ๋มเข้ากรุงเทพชื่อจิมมี่ ฮะอยู่แล้ว
แม่มาไหมวันนั้น
ฮะ
มาอยู่แล้วแหละใช่ไหม
คือแม่ผมถามว่า เออจำเป็นต้องมาหรือเปล่าแม่กำลังดูอยู่เพราะแม่ติดงานในวันนั้นแต่ว่า
อ๋อ
เออแม่ไม่อยากมาเจอพี่มาร์ค
ไม่อยากมาเจอพี่
อยากมาเจอ
ว่าไม่อยากไปทำอะไร
แม่ผมก็เป็นแฟนคลับคุณไง
หรอจริงแม่โอมน่ารักมากเจอปุ๊บเข้ามากอดปั๊บทุกอย่างแม่ผมเจอหน้าปุ๊บด่าปั๊บ
ชอบ
ต่างกันลิบลับ แต่แม่ผมไม่รู้จะมาหรือเปล่าเพราะว่าจริงเขาไม่ได้ทำงานหรอกเขาจะติดงานอยู่แค่2 วันต่อเดือน
16 กับ 1นะครับ
1 กับ 16ก็จะติดงานแล้ว
เออ
ล่าสุดมีงานเช็คมาวันที่16ถามแม่รับงานไหม
อืม
คิดนานมันวันที่16มา
เป็นผู้ตรวจบัญชีอะไรอย่างงี้ป่ะปกติ
ใช่เขาจะตรวจหลายๆบัญชีที่จะโทรเข้ามาเขา เชื่อไหม16เนี่ยเขากางกระดาษ
อ่า
เขาจะนั่งแล้วสายโทรเข้าแม่งทั้งวันเลย แล้วเวลาผมมีเวลาอ่านบทผมจะได้บทมาเป็นปึกๆใช่ผมมาเก็บบท
อ่า
ทุกซีรีส์ทุกเรื่องเลยนะเพื่อเอาไปให้แม่กระดาษไหนมาไม่ใช้มาเก็บมาให้แม่ใช้แม่
เออ อ่า
ใช่แม่ต้องจดเลขเลยเพราะเดี๋ยวคุณครูจะตรวจงานเด็กที่ห้อง
อ่ะ ให้แต่ละคนทายนะครับว่า
ให้คนไทย
โอเคโอเคโอเค I
สมมติ
game for you guys. Let's guess what's the price of พี่ Mark shirt.
ปีลึก vintage shirt
Guess the price.
50 บาทโอ้โห
อันนี้20,000 20,000ขึ้นอีกขึ้นอีกครับขึ้นอีก20,000
50,000 ลงมาหน่อย 45,000ใช่ ล่าสุดเมื่อซื้อตัวไปเกือบแสนกว่าบาท
อุ้ยรวยอ่ะ ไม่เคยตกถึงมือกันบ้างเลย
ไม่คุณอยากได้ตัวไหนคุณก็หยิบไปใส่สิ ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
เดี๋ยวหยิบถูกตัวแล้วคุณจะหนัก
ถ้าเป็นคุณ45,000คุณซื้อป่ะเอาจริงๆ เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจบวกกับแฟชั่นคือผมจะเลือกองค์ที่แบบว่ารู้สึกพุทธคุณเหมาะกับเราแล้วก็ห้อยแล้วสวยผมก็เลยไปประมูลใน Facebook
อ่าฮะ
คือผมเนี่ยไปซื้อคนซื้อของใน Facebook อันนี้ทุกวันนี้มีใครซื้อของใน
อ่าฮะ
Facebook อยู่บ้างครับ โอ้โหคุณแก่ทันที
เออ
ผมเป็นคนซื้อของใน Facebook ตลอดเวลา แล้วก็ไปประมูลใส่ราคา ผมปิดไปประมาณองค์หนึ่ง11,000 บาทแล้วก็อีกองค์หนึ่ง29,000 บาทรวมๆประมาณแบบ40,000
อ่าฮะ
โอนไป ผมก็รอรับละทีนี้
พี่มาร์คนี่เขารวยเนาะทุกคน เออ
ไม่เล่าละ นั่นแหละโอนไปแล้วก็หายไปเลยบล็อกเราไปเลยหนีเราไปเลยเราก็โอ้โหซวยที่เป่งเลย
ไม่คือตอนแรกอ่ะคือเขาให้โอนมาก่อนใช่ไหม
เขาให้โอนมาก่อนแล้วยังไม่ได้เขียนบันทึกว่าคุณปิดประมูลองค์ไหนไป
อ่า
ทีนี้ เขาก็เลยบอกว่าพี่โอนอีกรอบหนึ่งได้ไหมแล้วเขียนบันทึกให้ผมด้วยผมจะได้ไปส่งลูกค้าผมก็เลยแม่งแปลกๆว่ะก็เลยบอกว่าพี่ผมไม่มีตังค์โอนแล้วแบบพี่โอนคืนก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมโอนให้ใหม่เขาบอกว่าพี่ก็ไปหายืมคนมาก่อนสิโอนให้ผมอีกรอบนึง
อ่าฮะ ไม่
มันแบบพูดจาไม่ดีแล้วอะ
เออเขาอ้วนแล้วเนาะ
อะไรนะ
เขาแบบเริ่มแบบหงุดหงิดละ
เลิกกูหงิดแล้วผมก็แบบเฮ้ยทำไมพูดจาอย่างนี้วะ
เออ
ผมบอกเอาจริงถามตรงๆเป็นมิจฉาชีพใช่ปะ ถามเลยผมมีแชทเลย
อะไร แล้วเขาว่าไง
บล็อกไปเลยไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้เหมือนเป็น Facebook เวลาบล็อกแล้วมันไม่สามารถส่งข้อความหาได้แล้ว
อ๋อแต่ผมรู้ทริคของพี่มานะเวลาเขาจะซื้อของอ่ะถ้าเขาอยากได้ราคาถูกอ่ะ เขาจะบอกว่าแฟนไม่ให้แล้ว เขาจะบอกแฟนไม่ให้เท่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่บอกว่าพอดีเมียผมไม่ให้ซื้อแล้ว คือ Facebook ต้องใช้คำเมียครับคือ Facebook เนี่ยคนกลัวเมียส่วนมากจะเล่น แล้วต้องบอกว่าเมียผมไม่ให้ซื้อครับผมมี budget เท่านี้ลดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เออ
อะไรนะ ผมสู้อยู่แล้วเพราะบ้านใจกล้า มีจูเนียร์อยู่ข้างๆไม่กลัวเลย
ฮะ
เมียไม่รู้ครับ
อ่า <laughs> โอเคโอเคโอเคถาม inter fan บ้างดีกว่าว่าใครจะมาบ้างครับคิดว่า
ครับ Inter fan you listen me นะ again
Who gonna come to our fan meet?
Next
The final EP.
month fan yeah final EP SweetToothGoodDentist 6 June you come นะ Okay you promise I remember your face all นะ
อ่ะ อ่ะว่า
อะไร50,000 บาทอะไร ถ้ามีบัตร
ถ้ามีแบบโอเค
มีอยู่แล้ว you 24 this month you wake up 10 o'clock.
พี่น้องจะไปดู belly dance Yeah.
ผมนี่รำได้ถึงกระเดือกเลยจะบอกให้ Example
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
โอเคโอเค ทำได้แค่นี้แหละ Baby T
เร็ว
เขาจะเป็นเสือเขาเลย
ไหนขออีกรอบดูไม่ชัดขออีกรอบ
ไม่จะดูว่ากางเกงในกูย้วยเปล่าไม่รู้ โอเค
ขอดูคนเดียวขอดูคนเดียว
จริงเหรอ ตรงนี้เลยเหรอ
เร็วๆขอดูคนเดียวขอดูคนเดียวแบบไม่แบ่งใครเร็ว
เอาจริงเหรอ ฝันดีนะวันนี้ นี่เลยเหรอ โอ้บ้างเหรอเอออ่ะ
อันนี้ทำอะไรครับ
อ๋อแค่ไหมล่ะ
ไม่เอาเขิน
เนี่ยเขาต้องถามผม แต่ถ้าคุณเขินวันนี้วันที่6 มิถุนาคุณต้องทำนะ
ฮะ
คุณสัญญาไว้ให้คุณไปซ้อมก่อนรู้ว่าคุณเขินคุณเขาเป็นคนเมค่อนข้าง
อ่า
perfectionist เวลาเขาจะทำอะไรเขาจะไปนิดนึงเขาซ้อมมาก่อน
โอเคโอเคโอเคผมเขินที่จะให้ทุกคนดูอ่ะขอคุณดูคนเดียวได้ไหม อ่ะขอเพลง
มันร้องว่าไงนะ ไม่เข้ามาใกล้ๆผมเป็นคนสายตาสั้น ไม่เห็นเลยใกล้อีกใกล้อีก ถ้าเธอเป็นเสือคงเป็นเบ
แป๊บ
เขาให้โยกไม่ให้แอน
เอาโอเคโอเคขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ถ้าเธอเป็นเสือโอ้
คุณสู้ผมก็สู้
ถ้าเธอเป็นเสือคงเป็นเบ
เป็นไงมันเป็นยังไงครับบอกให้ทุกคนดู
So hot so hot so hot โอ้ กูแดงเหรอ ไม่แดง เซ็กซี่มาก เซ็กซี่มากกว่าแค่นี้เนี่ยจริงเหรอ
ของแบบนี้อยู่ที่ inner หรือเปล่า
คนเห็นแค่เบื้องหน้าไง เบื้องหลังเอาจริงๆเขาหวั่นไหวกับผมแหละ
คุณเอาอะไร ฮะคุณเอาอะไรมาพูด
เอาเวลาให้เล่นอะไรจริงแบบเอาจริงเอาจังอ่ะคุณเนี่ยชอบแบบเล่น ทำหน้าแบบไม่เต็มใจอ่ะเพราะคุณเขินคุณไม่กล้า
มันเอื่อม มันเอื่อม
ไม่เอือมหรอกคุณเขินจริงคุณแค่แบบว่าเล่นให้แบบดูแบบเฮ้ยฉันไม่อยากทำเลยแต่จริงคุณอาจจะแบบเฮ้ยถ้าเรารู้สึกเขามากกว่านี้ทำไงดีนะ กูหลงตัวเองไปว่าเนี่ย
เนาะดูสภาพ ดีสภาพ
แต่ผมขับรถให้คุณได้ไงชอบเนี่ย
หา
ผมขับรถนะผมขับรถได้ไม่กดมิเตอร์ด้วย
ได้ไหม เออ เราต้องจ่ายเป็นอะไรครับ
โอ้ก็แล้วแต่อารมณ์นั้นว่าผมอยากได้อะไร
เฮ้ย อยากได้อะไรครับตอนนี้
ตอนนี้อ่ะ
อยากได้ยอดกดบัตร
อยากได้ยอดกดบัตร อยากได้ยอดกดบัตรแล้วกันวันที่30พฤษภาคมมีข่าวดีนะแค่นี้เลย อะไรนะทั้งคู่เกี่ยวกับพวกเราสองคน
เอาจริง เอาเหรอ จริงปะเนี่ยโอ้โหหลังจาก เอาเหรอ
คนไทย
คนไทยอยากรู้ โอ้โห เป็นแบบ เธอพูดว่าไงดีพูดไม่ได้
พูดไม่ได้พูดไม่ได้เลยอ่ะแบบไม่ได้เลย
พูดไม่ได้เลย อ๋อโอเคโอเคโอเคได้
วันถ้า30พฤษภารอเลยนะฮะมีข่าวดีสำหรับพวกเราสองคนนะครับ เราจะไม่ฟังอะไรเดี๋ยวเราจะ react เดี๋ยวจะไม่เนียนเราถ่ายรูปกันดีกว่า อ่ะ 3 2 1 โอเค เอาได้นี่แหละ อ่ะ 3 2 1 เอาจริงๆมันดีนะเพราะเวลาคนเลื่อนผ่านมาดูเนี่ย คนต้องมาดูว่าเฮ้ยมันเป็น AI หรือเปล่าที่ AI เวลานิ่งๆแล้วมันจะทำเองนะที่แบบ อะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมาเช็คว่าเฮ้ยหรือ AI แต่มันทำจริงๆใช่
อ๋อ ตรงตัวเลยว่า
เอาก็ตรงเลยผมเรียนมาแบบนี้
นิปเปิล
Nipples
ฟ้องมาไม้เลย
มามา ฮิม นอกจากมามา friend my friend girlfriend
โอเค
girlfriend me โอ้โหเจ้าชู้มากเลยชีวิตนี้ขนาดเนี้ย
Our relationship is so complicated that you know. So you got a girlfriend,
อ่า
you got a
Only one boyfriend you okay?
Okay.
อ๋อ มี have only one boyfriend and my girlfriend. Wow.
วันละหนึ่งคนหนึ่งปีก็ 365คน้นะ
โอ ตื่นเต้นดี โอเคทุกคนวันนี้น่าจะต้องขึ้นไปไลฟ์แล้วนะครับขอบคุณมากที่มาเจอพวกเรา ลงทะเบียนกันยากไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะเป็นพนักงานทุกคนเลยไม่ต้องกลัวนะครับผม
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปหาโอเคไหม ครับผม
ขอบคุณมากๆที่ลงทะเบียนแล้วก็มาเจอพวกเราสองคนนะครับก็วันนี้ฝากซีรีส์ของเราด้วยตอน สองทุ่มครึ่ง นะครับผมก็อีกไม่นานแล้วใน2 ชั่วโมงก็ฝากติดแฮชแท็กด้วย Sweet Tooth Good Dentist EP 9 นะครับผมหรือ Sweet Tooth Good Dentist EP 9 นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ฝากกดบัตร Sweet Tooth Good Dentist Final EP Fan Meeting นะครับเวลา 10 โมงเช้าตื่นมากดบัตรนะครับที่ SF
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
กดบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ไม่ไหนครับชอบ
แล้วก็ไปเจอที่ SF Cinema SF World นะครับผม
อ่าโอเคครับ
โอเคนะ see you นะ Of course, of course. One โอเค